เฮ้ย อะไรอีก
เสียงลมหันหลังดิ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะโอ้โหมีหลายคนน่ะเรียกร้องมาพี่เล่นเกม
เออ
Roblox หน่อย
ใช่หลายคนมากๆหลายคนหลายคนหลายหลายแหละ
ก็ประมาณ1คน
ฮะ
<laughs> โอเควันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox map ผีนะครับนะชื่อ map Krampus
อ่า ก็คือ มันก็คือ
ใครรู้บ้าง Krampus คืออะไรคุณรู้ไหม
ผมรู้มันคือขนมห่อสีเหลืองๆมันจะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็แถมการ์ดด้วย
ไม่ใช่นะมันขนมแคมปัสอันนี้มันคือแคมปัสนี่มันคือแบบอสุรกายที่มันจะมาจับเด็กดื้อในวันคริสต์มาส
อ้าว เออ อ่าโอเค
บอกเลยว่าใครที่เป็นเด็กดื้อนะโดนแน่
โอเค
อ่ะก่อนจะไปเริ่มเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเค
โอเคครับ
งั้นไปดูกันเลยครับ
ไป
One late winter night,
คืน หนึ่งในฤดูหนาว
you can't sleep. While your mother is
คุณนอนไม่ หลับ
อ้าว
fast asleep, you decide to move into the living room.
ในขณะที่ แม่ของคุณ หลับไปอย่างรวดเร็วคุณ ตัดสินใจที่จะไปที่ห้องนั่งเล่น
You found a strange old book by the fireplace and
เออ
ค้นพบหนังสือเก่าแปลกๆ
decided to read it.
มัน
นั่นคือหนังสือของพ่อหนังสือ18บวก
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ละโอเคครับทุกคนตอนนี้เราเข้ากันมาอยู่ในเกมละ
อ่า
โอเคตอนนี้เราอยู่ในน่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะ
ใช่เขาก็เพิ่งบอกผมเมื่อกี้
มี เตาผิงไฟแล้วก็อ่าน
เออ
It came upon a Christmas Eve not so long ago.
มันมาถึงคริสต์มาสเมื่อ ไม่นานนี้
A beast deformed in stature
สัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างผิดปกติเดินออกมาจาก
อ่า
walked out from the snow.
หิมะ
เฮ้ย
ดวงตาของมัน คม
Its eyes were sharp and wild, jagged
และป่าฟัน ที่ขรุ
นึก ว่าเส้นผม
teeth like shards.
ฟันที่ขรุขระ
ก็ทำไฮไลท์นะ
It went
โอเค
เหมือนเขาที่นี่เขาจะตกแต่งวันคริสต์มาสนะ
เขาจัดงานเทศกาลวันคริสต์มาส Jingle bell jingle bell jingle all the way
อ่า เออ
โอเคตอนนี้เราก็สำรวจอะไรได้บ้าง หนังสืออ่านไปแล้วเนาะ
อันนี้
โอเคผมก็จะเดิน
อ๋ออันนี้ภายนอกเฮ้ยมีไอ้นี่นะ
อ้าวมี
อ้าว
snowman ด้วย
เออ snowman ใช่
มี snowman ด้วยครับทุกคนแล้วก็
ชั้นหนังสือ
น่าจะเป็นที่เก็บของโอเคเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกัน
เปิดไฟได้ไหม
น่าจะได้มั้ง
อ่ะอันนี้มันปิดต้องไปหาที่เปิดข้างนอก
อ๋อโอเคขอโทษ
นี่ เอ้า
โอเค
โอเคสว่างขึ้นโอ้โห
โอเคเราไล่เปิดไฟก่อนละกันนะ
ใช่ใช่ผมว่ามันจะอาจจะเพิ่มความปลอดภัยให้เรา
เอ๊ะมีกระดาษอะไร
เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้ หรือมันเก็บได้วะ
อันนี้ว่างเปล่า
เก็บไม่ได้วะ
ต้อง โอเค ถ้าเก็บมันน่าจะขึ้นให้เก็บเนาะ
โอเค เดี๋ยว
เสียงอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไร เสียงคนเดินแบบหนักแน่นแบบตึก
เสียงอะไรไม่รู้
ตึก ตึก
เสียงอะไรไม่รู้ ตัวน่าจะใหญ่น่าดูนะ
จริง
ประตูนี้เปิดไม่ได้ครับโอเค ต้องเดินไปทางนี้ล่ะ
เราต้องมาเปิด
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยมีแมว
เอ้าเลี้ยงแมวด้วยเหรอ
อ๋อ้
โอ ยครอบครัวคนรักแมว
โอเคเหมือนผมเลยครับ
มีไขควงเครื่องดูดฝุ่น ที่ทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเกมนี้
มันแอบได้ไหมอยากรู้ <laughs> เกมนี้
ไม่มีนะไม่มีให้ย่อ
เปิดไฟเปิดไฟ
โอเค
โอเค อ๋อ
โอ้สว่างพอเปิดไฟแล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่มีนม
ต้องกินนม หรือเปล่า เอานมมาแล้วไปที่ไหนในครัว
มุมมองเราดูเหมือนแบบเด็กอยู่นะ
ใช่เพราะตัวเล็กไง
ถ้า ใช่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะตัวสูงกว่านี้
แล้วหยิบนมมาทำไมอ่ะ
นั่น
หยิบนมมา
เทใส่อ่างไอ้เล่นเลย
อาบน้ำแร่แช่น้ำนม
เออ
ไม่มีอะไรสักอย่าง มีไส้กรอกที่หั่นเอาไว้แล้ว
เออ
หมากรุกที่ไม่มีใครเล่น
เออ
แล้วก็
แล้วอันนี้ไม่มีชั้นบนเหรองงว่า
ไม่แน่ใจว่าบ้านเขาทำชั้นเดียวหรือเปล่า คุณแม่หลับอยู่
เปิด
เฮ้ยมีกล้องว่ะ
เฮ้ยเก็บได้ปะ
หยิบได้ไหมเก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้โห
คุณแม่หลับอยู่ห้องไหนอะ
เก็บอะไรได้บ้างเนี่ยฮะเกมนี้
เก็บอะไรไม่ได้เลย ฮะ
Mom, are you sleeping?
แม่กำลังหลับอยู่ใช่ไหมครับโอ้เสียงกลแม่โคตรดัง
โอ้โหเสียง จริงพอๆกับพ่อผมเลยตอนนี้
โอเคทุกคนเราอย่าเสียงดังเพราะว่าแม่เราหลับอยู่ถ้าแม่ตื่นออกมาเห็นเราไม่ยอมไปนอนเราน่าจะโดนจัดการ
อ๋อ snowman snowman
อะ
อ๋อสองตัว
ใช่เหรอ
ทำไมอันนั้นมัน
อันนู้นมันแปลกๆนะ snowman ตัวนั้นอะ
คิดเหมือนกันทำไมมันเหมือนออกได้ไหม
ออกไม่ได้
เออออกไม่ได้ ต้องหยิบอะไรหรือเปล่าเปิดตู้เย็นได้ไหมลองเปิดดูสิ
ผมหยิบนมมาแล้ว เปิดตู้เย็นเหรอ
เปิดตู้เย็นได้ไหม
เปิดไม่ได้
เอ๊ะแล้วให้ทำอะไรอ่ะ
มีแต่เสียงกลของแม่เดี๋ยวขอไปดูตุ๊กตา snowman ก่อนนะ
โอเค นี่ต้อง
ว่ามันเห็นตัวนั้นหรือเปล่า นั่นไงเฮ้ยมันคนละตัวนะ
เฮ้ยตอนแรกมันไม่มีเหมือนอันนั้นมันดูแบบเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยดูดิ
มันดำปีหลีเลยว่ะ
ใช่
โอเคเปิดเพลงสร้างบรรยากาศซะหน่อย
เหมือน อ่ะ
ไม่ใช่ละ
I'm scared.
เด็กชายตัวน้อย เขากำลังมองหาคุณ
ใครอะ
นั่นสิ
ใครกำลังมองหาผมอะครับ
เฮ้ย
รู้งี้เข้านอนก็ดีแล้ว
จริงยังจะตื่นขึ้นมาอีก
จะตื่นมาเล่นทำไมเนี่ย
จริงอย่างนั้นก็เล่นโทรศัพท์อยู่ข้างบนบ้านกันได้ปะ
คุณดูสภาพนี้เขาจะมีโทรศัพท์ให้เล่นไหมดูโทรศัพท์บ้านเขาก่อน
<laughs> เขาอาจจะเป็นแบบย้อนยุคแบบวินเทจอะไรเงี้ยบ้านเขาสไตล์วินเทจ อาจจะต้องทำอะไรในห้องนี้หรือเปล่า
เป็นไปได้นะ
นู่นหนังสือน่ะหนังสือกลับไปก่อนหนังสือแล้วก็คิดมาก
ในหนังสืออ๋อ
โอ้ตั้งนานไม่เห็นนะ
Glancing into windows
มองเข้าไปในหน้าต่างที่อบอุ่น ด้วยแสง
warm with light and life, it
เออ
เพื่อคืนดีความขัดแย้ง
was here to reconcile an old and
อะไรอ่ะ
งงแปล
bitter strife.
สูดดมโอเค
แบบแปลก
เขาบอกรู้แค่ว่าได้ยินเขาว่าเขาบอกให้มองไปที่หน้าต่าง
ๆก็ปกติดิก็ไม่มีอะไร
แต่มันมีหน้าต่างหลายอันนะ หน้าต่างเหรอ
อะไรอะ
เฮ้ย
เสียงห้องน้ำปะหรือเปล่า
เสียงเหมือนเครื่องอะไรแถวเนี้ย จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ
เออเหมือน
เฮ้ยเหมือนมีคนเดินอยู่บนหิมะข้างนอกอะ
ใช่ใช่เสียงมันแบบชึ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 บอะ
นั่นน่ะได้ยินนะแถวนี้นะ
ได้ยินอยู่เหมือนกัน
ในห้องน้ำไม่มี
เฮ้ย ได้ยินอยู่มันจะชึบชึบชึบ
มันเดินอยู่ล็อกประตูไว้ดีกว่า
ล็อกไม่ได้ด้วย
ล็อกไม่ได้อ่ะ
แล้วก็เหมือนเดิมอะ
มันเดินอยู่รอบบ้านน่ะแต่ไม่รู้ว่าใครเปิดไฟดีกว่า
จริง
โอเค
หวังว่าแมวจะช่วยป้องกันสิ่งไม่ดี
แมวจะช่วยป้องกันสิ่งไม่ดี
ใช่
คิดอะไรอยู่
<laughs> แมววิเศษอะ
เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อมันอาจจะเป็นเสียงนี้ก็ได้หรือเปล่า
น้ำโยดหรอ
ลองก้มขึ้นไปดูข้างบนได้ไหม นั่นไงว่าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นั่นคือปีศาจแคมปัสปะ
ไม่รู้
In the bitter cold, you could smell its breath of rot and
อุ้ย
อุ้ยขนลุก
มันเข้ามาในบ้านแล้ว
อ้าว
เฮ้ย ในบ้านไม่ปลอดภัยเลย ใครเปิด
เฮ้ยไอตัวนี้มันมาเข้ามาใกล้ๆอ่ะไอตัวเนี้ย
อุ้ย
โอ้ my god
เฮ้ย
อุ้ยหลอนนะเนี่ยหลอนนะเนี่ยหลอนนะเนี่ยโอ้ยดูดิ
ทำไม มันก็ใกล้แล้วแล้วใครเปิดเพลง
มันยิ่งเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ยฉีกจะเล่นแล้วอ่ะ
เงียบไปแล้ว
โอ้ my god
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ตัวอะไร
เหมือนมันไม่ใช่
ทำ
snowman แบบปกติอะ
ไมมันสีแดงเลือดขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย
นั่นสิ มันแปลกๆนะ
เฮ้ย แปลกๆแล้ว
เริ่มไม่ใช่แล้ว
แม่ครับ
แม่ตื่นแล้ว ปลุกแม่เลย
ขอไปนอนกับแม่ ขอไปนอนกับแม่ได้ไหมอะโอ้ยแม่กลอยู่
โอ้โอเคนี่ก็เสียงสตาร์ทรถนะ
แม่กำลังหลับฝันดีเลยล่ะ
ส่วนเราน่าจะฝันร้ายแหละ
ไม่มีแล้วเนาะอุ้ย
ไม่มีอะไรแล้วอาจจะต้องหาอะไรก็ได้
เดี๋ยวดูก่อนนะ
เก็บอะไรได้ไหม
โอ้
เปิ
ย
ด
หรือว่าเมื่อกี้เสียงทีวีหรือเปล่า ผมไปดูก่อนนะ
ใช่ไหม
เออมันก็เราก็มีทีวีด้วยนะ
แต่มันก็
โอ้มีเพย์ 5ด้วยเอ๊ะยังไง
โอ้ ฮะ
เอ๊ะบ้านนี้ยังไงมีเพย์
เอ๊ะ
5ว่ะ
มี PS5 แต่ใช้โทรศัพท์แบบดั้งเดิม เปิดก็ยังเปิดไม่ได้นะ
เดี๋ยวไปดูในห้องน้ำละกัน เฮ้ยตัวนี้มันมาไงอะ
นั่นสิ เรื่องปกติเหมือนเดิม ติ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น นอกจาก snowman แปลกๆที่มันอยู่ข้างนอก
ใช่
มีกล้องถ่ายรูปแต่ก็เก็บไม่ได้
ฉันจะต้องหาเบาะแสอะไรเกี่ยวกับไอ้ตัว
แม่ก็ยังนอนอยู่
<laughs>
สวัสดีครับ
พี่เข้ามาบ้านผมได้เลยครับ
แกะของขวัญเลยได้ไหม
ไม่ไหวละ
อยากรู้จัง เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
งง
กดไม่ได้นะ
กดอะไรไม่ได้เลย
นี่ล่ะ ไม่ได้ ห้องนี้เอ้ยแมวมึงรู้ป่ะว่ากูเจออะไรมาฮะ
จริง
มันมีตัวอะไรอยู่ในบ้านเราไม่รู้
นั่ง โอ้เสียง
เปิดได้ไหม
จริงอยากเปิดแล้วถ้าเปิดไม่ได้ทุบเข้าไปเลยไหมอ่ะ
แม่
เฮ้ย ไอเอามาใส่ไออันนี้เปล่า
ใส่แก้วเหรอ
เอานมมาใส่เทใส่หรือเปล่าไม่ใส่เนี้ยใส่จานอะเหมือนแบบอาหารเช้าซีเรียลอะไรเงี้ย
ไม่มีอ่ะกดไม่ได้ว่ะ
เออ แล้วทำไรอะ
ดูตามลิ้นชักก่อน
ไม่ถ้าสมมติมันเปิดได้มันน่าจะขึ้นให้เปิดแล้วล่ะ
ใช่ มีน้ำดื่ม
แต่บางอันเปิดมามันก็ไม่เจออะไร ก็ต้มน้ำร้อน
ขนมปังเก่าๆแล้วก็ ห้องน้ำที่สะอาดเหมือนไม่มีใครใช้งานมันมาก่อน ไม่มีแม้แต่แปรงสีฟันยาสีฟันและสบู่
จริง แล้วแม่เขาใช้ชีวิต
เฮ้ย
Don't look back.
อย่ามองย้อนกลับอย่าเขาบอกอย่ามองหันหลัง อย่าเขาบอกว่าอย่า
เอ้า แล้วจะไปยังไงอะ ไม่มองย้อนกลับหรอ
ต้องไปอย่างนั้นแหละ
ค่อยๆหันไปละกัน
เลยยิ่งงามยิ่งยุเอ้ยพอระวัง
ฮึบโอเคไม่มีอะไรข้างบน
ข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างไม่มี ด้านซ้ายล่ะมีไหม
ระวังนะ
โอ๊ย
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวโคตรใหญ่
จริงมันนะ
เฮ้ย
มันตัวอุ้ย
ตัวอะไรอะ
เหมือนแบบอุ้ยตัวใหญ่มากใหญ่โคตรโคตรอ่ะ โคตรพ่อโคตรแม่อ่ะ
เฮ้ย อะไรให้กดวิทยุ
เด็กชายตอนนั้นเขากำลังมองหาเมืองของคน
มองหาเมือง
โอ้ขนลุก
เมืองอะไร อ่าน หนังสือก่อน
The demon ceased its searching when it came upon my house.
ของฉัน ที่ สุดเพื่อซ่อนตัว
I did my best to hide and stay as quiet as a mouse.
ต้องหาที่ แอบเหรอ ยังไงอะ
นั่นน่ะสิ เขาบอกต้องหาที่แอบเลยเหรอ
มีที่แอบเหรอหรือต้องปิดไฟมันจะมองไม่เห็นหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลย
ต้องปิดไฟเหรอปิดไฟห้องนี้ไว้ก่อนละกัน
อย่าเลยผม
ยังไงมีห้องที่มันมืดอยู่เอ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยปิดประตู อุ้ย มาเพิ่มเหรอ
เฮ้ยมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
เยอะเกินไปแล้ว
ไอ้ตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลย
ตัวนี้ก็ยังไม่กลับเลยอ่ะกลับบ้านไปได้แล้ว
จริง อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ
ปิดไฟให้หมดผมลองปิดไฟไม่มันอาจจะให้ปิดไฟให้หมดก็ได้
อย่าเลยผมว่า ใช่หรอ ปิดไฟให้หมดแล้วแอบอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่รู้สิแต่เมื่อกี้เขาพูดถึงเรื่องการแบบปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มืดแล้วนะ เขาบอกต้องปิดไฟและแอบด้วยนะเราหาที่แอบก่อนไหมล่ะ
โอเค โอ้ย ยิ้มหวานเชียว
โอ้ฟันขาวซะด้วยนะ
โอ้ ย อีกแล้วว่าคำพูดเดิมๆเด็กชายตัวเล็กๆ
เขาพบมือของคุณแล้วกำลังค้น
I left my room
ฉันออกจากห้องของฉัน คืบคลานลงบันได
and crept down the stairs
มันเป็นปีศาจจะ
to see if it got in.
กินผิวหนังของ ฉันเหรอ ปีศาจอะไรที่กินผิวหนังคนน่ะ
เฮ้ยน่ากลัว
เอ้ยมองตามด้วยอ่ะดูลูกตาดิ
เฮ้ย จริงดูดิมัน
เปิดไฟดีกว่า
คนลุกคนลุกคนลุก
เปิดไฟเปิดไฟอ้าว โอเค
โอเค โอ้ยเปิดไฟยิ่งเห็นชัดเลย
ไปที่อื่นดีกว่า
ไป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 
โอเค ไป
โอเคเฮ้ย
อุ้ย
อะไร
ไม่น่าใช่เสียงแม่กลนะ
แล้ว
ไม่น่าใช่นะ
ก็ไม่น่าใช่เสียงลมด้วย
Mom?
เดี๋ยวก่อนนะ
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟ
เสียงมาแล้ว
เสียงอะไรร้องอะ
เออ
เสียงอะไรอะ เงียบไปแล้ว ห้องน้ำเหรอ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ห้องน้ำมันปิด้อะ
เอ ย ใช่ตอนแรกมันเปิดมาอยู่
เปิดไฟก่อน
ระวัง หนึ่ง
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ไอตัวนั้นแหละไอแคมปัส
เฮ้ย
อะไรอ่ะมันขนลุกเลยเหรอ
ขนลุกเลยของจริง เฮ้ย
น่ากลัวมากเมื่อกี้
เฮ้ย
วิ่งเข้าใส่แต่ดีนะประตูปิดก่อน
เฮ้ยดีนะประตูมันปิดไว้อะเฮ้ย
โอ้ ยังอยู่
มันก็ยังอยู่แต่ให้เปิดวิทยุทำไม
เปิดแล้วอ่ะ มัน
เหมือนเดิมเลย
คำ ใช่มันคำพูดเดิมๆอ่ะ
พี่ครับ
เออ
อ่านหนังสือต่อ
อ่าน ก็
It turned its face from the fire with a scowl you'd have to see.
มันหันหน้าของ มันออกจากไฟด้วย หน้าบึ้ง
The demon had a
เฮ้ยอะไรวะ
นั่นดิ แล้วทำไมพูดไม่พูด
มันคงไม่เข้ามานะไอ้ snowman คงเข้ามาไม่ได้แหละ
โอ้ย ถ้าเข้ามาก็ แต่ไอตัวแค่
เสียงอะไร
เสียงแม่เหรอ
เฮ้ย เสียงจากไหน ไม่ใช่ห้องนี้ แม่โดนสวบไปแล้ว
อ้าว
แม่ครับ
ดูตรงพื้น
โอ้
Mom, what's happened?
แม่เกิดอะไรขึ้นครับ
I need to find something.
ฉันต้องการอะไรบางอย่าง
โอเค โอเคเหมือนว่ามีอุปกรณ์อยู่ในห้องนี้
โอเค
แม่รอผมแป๊บนะ ไขประตู
What the?
โอ้แม่ แม่ไม่อยู่แล้ว
แม่กลายเป็นหมึกผัดน้ำดำไปแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ อันนี้หนังสืออะไรเวลา5 ทุ่มกำลังจะเที่ยงคืน
โอ้
อุ้ย
แล้วแม่เราต้องมาโดนอย่างนี้เหรอ
แม่เราเป็นเด็กดื้อเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยทำไมทำกับแม่ผมอย่างนี้ล่ะ
อยากเอาคืนคุณทำแม่ผมผมทำแม่คุณเสมอกัน1-1
เปิด
Little boy,
อีกแล้วอ่ะ
he found the house and is now looking for the entrance.
เหมือนเดิมเลย
คำพูดเดิมๆแล้วก็
อ่าน หนังสือ
Now I'm in a bag with other kids, set
ตอนนี้ฉันอยู่ในถุงกับเด็กคนอื่น คืออะไรอ่ะเหมือนว่ามันปีศาจมันจับเด็กเข้าไปอยู่ในถุงเหรอ
Little boy, he found.
เด็กชายตัวเล็กๆเขาพบ เฮ้ยแต่คราวนี้อ่านมันพูดไม่จบว่ะ
มันสั้น
เฮ้ย อะไรอีก
เสียงลมหันหลังดิ
ไอ้นี่ โอ้นี่ก็ เอ้ย
เอ้ย
เรียบร้อยแล้วเราเข้าไปอยู่ในถุง
ไม่แล้วดูท่ามัน
เฮ้ย
ดูไอตัวหลัง
แล้วมันเต้นอะไรมันดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ แค่จับเด็กดื้อไปหนึ่งคน
เต้นเป็นพิตตี้เลยอ่ะ
น่าเสียดายคุณตกเป็นเหยื่อของแคมปัสที่ลักพาตัวคุณและเป็นคุณเป็นขนม
อุ้ย